เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม Router นั่นในเกม Seven Knights Re:BIRth กันนะครับผมนะ วันนี้เราจะมาพาลง raid มังกรแต่ละคนก็น่าจะผ่านแล้วนะ raid มังกร คือผมน่าจะทำช้าเกินไปอ่ะ หลายๆคนก็เล่นผ่านไปแล้วสาเหตุที่ผมไม่ได้ทำคลิปลงสักทีก็เพราะว่าขี้เกียจปั้นเซอินอ่ะขี้เกียจหาของให้มันอ่ะประมาณนั้นเลยเฮ้ย ปล่อยมันไว้อย่างงี้ก่อนก็แล้วกันกูก็ไม่ได้คิดจะใช้ของเซตมังกรขนาดนั้นแต่พอคายเข้ามาตระหนักได้ว่าเชี่ยคายเนี่ยใส่ของจุดอ่อนให้มันจะแรงมากๆแล้วเนี่ยเลยเกิดการปั้นเซอินเพื่อมาลงเหรียญมังกรโดยตัวที่เราจะใช้ก็มีอยู่ตามนี้จะเป็นตัวที่เน้นแบบโอ้โหยืนโง่ๆเลยตัวที่ห้ามขาดอย่างยูอิแล้วก็อีวานกัน stun ยูอิกันเผาไหม้รีน่าเพิ่ม damage คิจาก skill ตัวนี้มัน ตอนเป็น C2 มันจะเพิ่ม damage คิ34% ตลอดเวลาอีวานก็ต้องเอาให้เกาะเยอะๆยูอิก็ต้องเอาเลือดเยอะๆรีน่าก็ต้องเอาเลือดเยอะๆบิสกิตก็ต้องทำให้ถึกๆประมาณนั้นใส่บล็อกหนักๆลด damage ของโคตรมั่วเลยบิสกิตกูเนี่ยดูของบิสกิตนะชิ้นแรก HP ชิ้นที่2ความเสียหายคิ แม่งอัตราคิก็ยังแทบจะไม่มีอ่ะมึงเอาความเสียหายคิมาทำไมเนี่ยของชิ้นที่3ลดความเสียหาย ของชิ้นที่4เพิ่ม damage โอ้ my god บิสกิตกูของโคตรมั่วเลยนั่นไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าของเราไม่จำเป็นต้องเวอร์ขนาดนั้นเราก็ผ่านได้ของที่จำเป็นต้องเวอร์จริงๆคือตัวจากเซอินนะเซอินเนี่ยจะใส่เป็นเซตคินะ หรือว่าจะใส่เป็นเซต ผู้ล้างแค้นก็ได้คิดว่าจะใส่เป็นเซตไฮด้าเพราะว่าตอนใส่เซตคิของมันไม่พอต้องเรียกว่ายังไงดูความเร็วของเซอินดิครับมันจะช้ากว่าบิสกิตซึ่งเชี่ยมากไอ้สัตว์มีเซตไฮด้าที่มีความเร็วเพิ่มอยู่ก็เลยเอาเซตไฮด้าก็แล้วกันทางนั้นเนี่ยทำเซตมาไว้อยู่เนี่ย crit rate แล้วก็ crit dam มีกรอบเป็นพลังโจมตีแล้วก็ พลังโจมตีธรรมดาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์บวกพลังโจมตีเฉยๆเพราะว่าของมันไม่ค่อยมีอะเนาะ ผมก็เพิ่งลง raid ไฮด้าได้เมื่อไม่นานนี้เองอันนี้คือของที่ผมจะใส่แล้วก็สับของเสียไป100,000 very good เป็นไรเงินเราหาได้ไหมแหวนก็จะมีเป็นแหวนเพิ่มความเสียหาย 2% เอาจริงๆรู้สึกไม่ค่อยมีประโยชน์เลยแต่อย่างน้อยมันก็มีประโยชน์ก็แล้วกัน สัตว์เลี้ยงเราจะใช้เป็นเฟิงน้อยนะเฟิงน้อยที่เป็น6ดาว up บวก5เซอินที่เป็น C0 นะเขาจะเล่นแบบนี้แต่ถ้าเป็น C2 C3 อาจจะเล่นต่างกันอันนี้คือผ่านชัวร์แต่ผ่านช้าตอนนี้ความเร็วเซอินเราจะอยู่ที่45ซึ่งเยอะกว่าบิสกิตแล้วเยอะที่สุดในทีมเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงต้องทำให้เซอินมันความเร็วเยอะสุดตอนอยู่ในเกมก็แล้วกันถึงจะได้รู้กันเรียงอันดับแบบผมก็ได้อันดับ1คือเซอินอันดับ2คืออีวานอันดับ3คือบิสกิต4คือยูอิ skill 1 5คือรีน่า skill 2หลังจากนั้นก็รีน่า skill 1ประมาณนี้นะแค่6 skill นี้ เอาเดี๋ยวเอาเผื่อไว้ด้วยก็ได้7เอาจริงจะไม่เอา7ก็ได้นะแต่ผมเอาเผื่อไว้เผื่อมันผิดพลาดไงดูกันเลย เนี่ยเปิดมาเซอินก็จะปาไปตุ้ม damage เข้า 20,000 นะเพราะว่าผมทำของมากากมากอะแต่ก็ผ่านแน่นอน ผ่านโดยการใช้ตัวฮิวอ่ะมันใช้เวลานะทีมนี้แต่ก็ชนะชัวร์ เสียเวลาหน่อยแต่ชนะชัวร์ประมาณนั้นเพราะว่าของเซอินมันไม่สุดไงแต่ถ้าแบบอยากชนะไวๆก็ต้องปั้นเซอินให้มันหนักๆหน่อยอะเนาะ อันนี้คือฉบับสายฟรีตีเบาก็ผ่านได้ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย นี่เมื่อเริ่มได้ buff แล้วมันก็จะฟันแรงขึ้น 30,000 40,000 อะไรอย่างงี้ คือพื้นฐานส่วนใหญ่เขาจะฟัน 30,000 ขึ้นนะแต่ของผมฟัน 20,000 ฟัน 20,000 ก็คือโอเคแล้วล่ะ ฟันรอบ3ไปโป๊กโอ้โห 27,000 โคตรเบาเลยสัส <laughs> โคตรเบาเลย very good แต่เอาจริงๆก็ฟันไปเรื่อยๆนะ มันก็ฟันได้เรื่อยๆก็หมุนแบบนี้ได้แบบ 4-5 รอบยังไหวอ่ะถ้าทีมเราไม่ตายก่อนอ่ะก็คือไหวไปเรื่อยๆอ่ะ เอาละฟันรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ละจำไม่ได้ <laughs> ก็คือฟัน2-3 ครั้งเองอะ ฟันที่5ไหม รู้สึกว่าฟันเบามากเลย มันฟันไม่ถึง 40,000 เลยสักครั้งอะเห็นไหมว่ามันฟันไม่ถึง 40,000 เลยสักครั้งอะ แต่โอกาสชนะมันก็ 100% นะ เพราะว่าเวลาทีมเราจะตายมันก็ฮิวเนี่ยฮิวขึ้นมา แต่ครั้งนี้ไม่ฮิวอ่ะเพราะว่ามันเป็นจังหวะฟันพอดี เดี๋ยวมันก็คงฮิวเนี่ยมันฮิวแล้วก็ buff โล่แล้วก็ฟันอีกรอบคือมันแบบเล่นเรื่อยๆอ่ะ เอาง่ายคือทีมไม่มีทางตายอ่ะ และสรุปก็ ถ้าหลาย turn มากเกินไปแบบ11 12 13ประมาณนี้โอ้โหชิบหายแล้วกูว่าไปไม่ถึงแหละตอนนั้น <laughs> คือตายแล้ว ก็น่าจะไปไม่ได้ถ้าถึงขนาดนั้นอ่ะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะไหวอยู่ไหวชิว บาดรอบสุดท้ายบาดรอบสุดท้ายเข้าไป ตัวช้าช้าช้าตูมเรียบร้อยหาย ลืมพูดเลยว่าทำไมถึงต้องทำ เฮ้ยหยุด ลืมบอกเลยว่าทำไมถึงต้องทำให้เออินความเร็วเยอะสุดในทีมมันจะมีจังหวะหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมรีให้ดูว่ามันคือจังหวะไหนเนี่ยจังหวะนี้มันจะเป็นจังหวะที่ตีธรรมดาของเซอินอ่ะมันจะเบิ้ล2ครั้ง แล้ว cooldown มันจะทันพอดีแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใส่ตัวของเซอินมันจะไม่ตี2ครั้งและ cooldown เซอินจะไปไม่ทันทำให้ไม่สามารถฟันรอบนี้ได้และทำให้เสีย turn มีโอกาสแพ้ได้ถ้าเสีย turn ตอนนั้นอ่ะเพราะว่ามังกรแม่งจะแรงขึ้นแบบมากๆเลยสรุปยิ่งเสีย turn นานก็ชิบหายอ่ะตรงนี้เราเล่นตั้ง68 turn คิดดูใช้เวลา3นาทีเกือบ4นาทีแต่ผ่านการันตีแน่นอน ตีเบาก็ผ่านได้โคตรชอบเลยกิฟฟู เอาละครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับจบไปเลย bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันนะครับนะจบไปเลย bye